มาต่อกันเลยนะครับในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูสตรีมสดอยู่ในขณะนี้นะครับหนึ่งท่านนะครับผม ต่อในหน้าที่ ห้าสิบสอง กันเลยนะครับในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดของ Say Hello หก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ คำสั่งบอกว่า write five of your friends' birth months and flowers then write the right sentences นะครับ write แปลว่าเขียนนะครับ ให้เขียน friends birthday month หมายถึงว่าเดือนนะครับเดือนเกิดของเพื่อนๆนะครับของคุณ นอกจากเดือนเกิดแล้วนะครับและ flowers นั่นก็คือดอกไม้ประจำเดือนเกิดนั่นเอง then นะครับแปลว่าและแล้วหรือหลังจากนั้นนะครับ นะแต่เวลาแปลบางทีคุณครูก็แปลว่าและเฉยๆนี่มัน นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนงงนึกว่า <coughs> โทษทีครับนึกว่า and ก็เลยใส่เติมให้นิดหนึ่งนะครับเป็นและแล้วนะครับนะและแล้วหรือหลังจากนั้น นะครับให้แต่งประโยค นะครับหรือให้เขียนประโยคนั่นเองนะครับ write แปลว่าเขียนนะแต่เวลาแปลเป็นไทยอาจจะ แปลให้มันต่างกันนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ แล้วแล้วก็ให้เขียนประโยคหลายๆประโยคนะครับเติม s ตัวอย่างนะครับที่เขาทำมาให้ name คือชื่อนะครับนะนักเรียนแปลออกนะลูกนะเพราะคุณครูไม่ได้เขียนให้ month แปลว่าเดือน flower แปลว่าดอกไม้ เดี๋ยวเขียนให้นิดหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับนักเรียนคนที่แปลไม่ออกนะครับนะคุณครูเข้าใจเลยนะ คนที่แปลไม่ออกนี่ยังไงก็แปลไม่ออกจริงๆแหละนะครับ คุณครูเข้าใจนะครับนะเพราะนักเรียนเพิ่งเรียนป ห้า ป หก เอง ชื่อ เดือน นะครับ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยเปลี่ยนสีบ้างดีกว่านะ โอเคครับ ชื่อก็ที่เขา ทำเป็นตัวอย่างมาให้ก็คือชื่อพิมพ์นะครับมีในที่นี้คือตัวฉันเองนะครับคือตัวผู้ที่เขียนนะครับนะผู้ที่เขียนเองมีในที่นี้คือตัวฉันนะครับลูกนะชื่อพิมพ์นะครับ ก็เกิดเดือนจูนเดือนอะไรลูกคุณครูไม่เขียนให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดือนระหว่างเดือนมกราถึงเดือนธันวานี่คุณครูจะไม่เขียนให้นะเพราะถือว่าเป็น ลูกเรียนอยู่ป หก นี่ต้องท่องให้ได้นะลูกนะนี่เรื่องจริงนะหลายๆคนนะครับที่ท่องไม่ได้คุณครูเข้าใจดีนะครับแต่คุณครู อยากให้นักเรียนเก่งนะครับนะให้เรียนนักเรียนเก่งโดยที่อย่าอย่าเขียนดีกว่านะเดือนนี่วันนี่นะครับนะ พยายามจะไม่เขียนนะครับจะให้นักเรียนได้จำนะครับบางทีได้เขียนแล้วไม่ค่อยจำ จูนเดือนอะไรครับเดือนมิถุนายน โรสนะครับดอกกุหลาบเดี๋ยวนี้เขียนให้หน่อยนะครับนะคุณครูก็ลืมเขียน ดอกกุหลาบนะครับ อ๋อมีข้างล่างมีเขียนข้างล่างนะครับ รู้สึกว่าคุณครูถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีเขียนนะอ่าใช่นะลูกเขียนให้ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณครูสมมติขึ้นมานะครับ ว่าพิพัฒน์เนี่ยเกิดเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนเดือนสิงหาคมนั้นดอกอะไรนี่คุณครูไม่ได้ไม่ได้นึกขึ้นเองนะครับ อันนี้ดูตามตำรานี่เลยนะครับตำราของหนังสือเล่มนี้ก็บอกไว้นะครับนะ ว่าเดือนสิงหาคมนี่คือดอกกลาดิโอลัสนะครับ ดอกไม้นี่ในหนังสือนี้ส่วนมากจะเป็นดอกไม้ต่างประเทศนะครับ จะ เรียกทับศัพท์หมดเลยนะครับนะ นอกจากดอก water lily นะครับ ดอก water lily นี่เขาไม่เรียกดอก water lily นะครับ เรียกว่าดอกบัวนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูมีแปลให้ข้างล่าง ดารานะครับ คุณครูก็สมมติว่าเกิดเดือนมีนาคมนะครับ ดอกไม้ประจำเดือนก็คือ daffodil นะครับ เดือนนะลูกนะต้องเขียนด้วยตัวตัวหน้านี่ตัวใหญ่เสมอนะจำไว้เลยนะครับ เดือนกับวันเนี่ย เขียนเป็นตัวเล็กไม่ได้นะครับ ผิดทันทีนะครับผม นะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่ดูสตรีมสดอยู่ต่อสองท่านตอนนี้นะครับนะทักทายเข้ามาบ้างก็ดีนะครับนะ คุณครูหันมาดูในไลฟ์สดของคุณครูตอนนี้คุณครูผมยาวจังนะครับ เนื่องจากว่าประเพณีของชาวตรังนะครับนะถ้าเกิดมีบุคคลในครอบครัวเสียชีวิตนี่ ถ้ายังไม่เผาเขาห้ามตัดผมนะครับนะคุณครูก็เลยไม่ได้ตัดนะครับ แต่เมื่อวานเผาฌาปนกิจไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตัดได้เลย โอเคครับเอาไปต่อ วินัยนะครับ วินัยก็คุณครูสมมติให้เกิดเดือนกรกฎาคมนะครับ ดอกไม้ประจำเดือนกรกฎาคมก็คือดอกบัวนะครับ water lily สู้นะครับ สมมติว่าเกิดเดือนเมษายนนะครับ ดอกไม้ประจำเดือนเมษายนก็คือดอกไดซี่นะครับ ซาร่านะครับ สมมุติว่าเกิดเดือนธันวาคมนะครับ ดอกไม้ก็คือดอกฮอลลี่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแล้วให้เขียนเป็นประโยคนะครับคำแปลคุณครูแปลให้ข้างล่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าคุณครูขึ้นให้เต็มหน้าจออย่างนี้นะครับ ไม่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เป็นอันว่าเป็นที่เข้าใจกันก็แล้วกันนะครับ ว่าคนไหนเกิดเดือนอะไรดอกไม้อะไรนะครับนะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูพี่นันเขียนให้นะครับ ลูกไปถาม เพื่อนๆในห้องก็ได้นะครับนะว่าชื่ออะไรเกิดเดือนอะไรและดอกไม้นี่ลูกๆใส่ให้ตรงตามเดือนนะครับ ดูจากหนังสือนะ เอาตัวอย่างครับเขาเขียนมาให้ว่า my birthday ก็คือพิมพ์นะ is in June นะครับ the flower of June is the rose นะครับ นั่นก็คือแปลว่าวันเกิดของฉันอยู่ในเดือนนะครับ หรือคือในเดือน คุณครูจะแปลให้อย่างนี้เลยนะลูกนะต้องเรียนดูภาษาไทยเองนะ คุณครูไม่ดูภาษาไทยนะครับ บางทีภาษาไทยคุณครูก็จิ้มไว้ผิดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ Birthday แปลว่าวันเกิดนะครับ My แปลว่าของฉัน is แปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะแปลว่าอยู่ก็ได้นะลูกนะจะจะดูจะดูแล้วสวยกว่า อยู่ in แปลว่าในนะครับ ใน June เดือนมิถุนายน วันเกิดของฉันอยู่ในเดือนมิถุนายน วันเกิดของฉันเดี๋ยวนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนว่าอยู่ในเดือนนะถ้าไม่แปลว่าอยู่ในเดือนก็คือนะครับ คือในเดือนหรือว่าคือเดือนเฉยๆก็ได้นะครับนะ ภาษาไทยเนี่ยไม่เป็นไร แต่ภาษาอังกฤษเราต้องนะครับ เราต้องเขียนให้ถูก วันเกิดของฉันอยู่นะครับ อยู่นะอยู่ในเดือนหรือว่าคือเดือนก็ได้เหมือนกันนะครับ ดอกไม้นะครับ the flower the นะครับ ใช้นำหน้าได้ทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ ทั้งคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ เพราะฉะนั้น flower เนี่ยนะนามนับไม่ได้และก็เป็นเอกพจน์ก็ใช้ the ได้ ดอกไม้นะครับ of June ดอกไม้ประจำเดือนอ่าประจำเดือนมิถุนายนต้องใส่ให้เต็มนะครับนะตรงนี้โทษทีคุณครูเนี่ย บางทีเวลาแปลไม่ได้เขียนได้หมดนะเพราะเขามีคำว่า June มาด้วยเราก็ต้องใส่มิถุนายนไปด้วย ดอกไม้ประจำเดือนมิถุนายนคือนะครับ is แปลว่าคือ the rose ดอกกุหลาบ ข้อที่สองนะครับ ดารา birthday ออกข้อหนึ่งก่อนโทษทีครับ พิพัฒน์ birthday นะครับ my birthday นี่หมายถึงว่าพิมพ์เป็นคนเขียนนะครับ ใช้ my birthday ได้ แต่ในเมื่อเราเป็นนักเรียนนะครับ เราเขียนวันเกิดของเพื่อนเราก็ต้องใช้ว่าพิพัฒน์ birthday นะครับสำหรับข้อนี้นะที่คุณครูยกตัวอย่างสมมุติขึ้นมา apostrophe s นะครับแปลว่าเป็นของวันเกิดของพิพัฒน์นะครับ เวลาแปลวันเกิดของพิพัฒน์อยู่ในนะครับเดือนสิงหาคมนะครับ ดอกไม้ประจำเดือนสิงหาคมก็คือดอกกลาดิโอลัส ดอกไม้นี่ต้องเขียนให้ตรงตามหนังสือนะครับ ลูกนะว่าเดือนสิงหาคมนี่ดอกอะไรนะครับอ่ะไปต่อนะครับ วันเกิดของดารานะครับดารา birthday is in March นะครับ เดือนใส่ตัวใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ วันเกิดของดาราอยู่ในเดือนมีนาคม The flower of March ดอกไม้ของเดือนมีนาคมคือดอกเดฟโฟดิลนะครับ ต่อนะ วันเกิดของวินัย วินัย birthday is in July อยู่ในเดือนนะครับ กรกฎาคม The flower of July is water lily นะครับ ดอกไม้ประจำเดือนกรกฎาคมคือดอกบัวนะครับ ดอกบัว Sue's birthday วันเกิดของซูอยู่ในเดือนเมษายนนะครับ April นะ เดือนตัวใหญ่อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ แล้วขึ้นต้นประโยคประโยคใหม่ก็ต้องตัวใหญ่นะครับ The flower of April นะครับ is daisy นะครับ คือดอก daisy นะชื่อดอกไม้ทับศัพท์ไปเลยนะครับลูกเพราะเป็นดอกไม้ต่างประเทศทั้งหมดเลย Sarah birthday is in December นะครับ วันเกิดของซาร่านั้นอยู่ในเดือนธันวาคม The flower of December is นะครับ คือดอกฮอลลี่นะครับ ดอกฮอลลี่นะครับลูก นี่คือตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์สมมติขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปเขียนชื่อเพื่อนนะครับ และเขียนเขียนชื่อเดือนที่เพื่อนเกิดนะครับ แล้วก็ดอกไม้ของแต่ละเดือนนั้นต้องเขียนให้ตรงนะครับ ตามที่ในหนังสือเขากำหนดไว้ แล้วก็แต่งเป็นประโยคตามตัวอย่างที่คุณครูแต่งให้อย่างนี้นะครับนะ โอเคครับ งานก็ไปไวเลยนะครับ จบหน้าที่ ห้าสิบสอง ไปต่อกันหน้าที่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.